พร้อมหรือยัง รับฝนรอบใหม่หนักแรง พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า ก่อนไปติดตามรับชมรายละเอียด ขอขอบคุณกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่ช่วยกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งให้กับช่องและคลิปของเรา อีกทั้งยังช่วยกดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันพุธที่ 27 กรกฎาคม 2565 มาพบกับเตือนภัยพยากรณ์อากาศ คลิปนี้ขอพาทุกท่านมาติดตามลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยตั้งแต่วันนี้ถึงอีก 7 วันข้างหน้า ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 29 กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังอ่อน ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคใต้ โดยในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองในบริเวณจังหวัดตาก น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี จันทบุรี ตราด นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยในบริเวณภาคเหนือและภาคกลาง จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ สำหรับบริเวณภาคใต้ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ยังคงมีกำลังอ่อน โดยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 30 กรกฎาคม ถึง 1 สิงหาคม 2565 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมา และประเทศลาวตอนบนทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ข้อควรระวังในช่วงวันที่ 30 กรกฎาคม ถึง 1 สิงหาคม 2565 ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่อาจเกิดขึ้นไว้ด้วย สำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรเพิ่มความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิป และร่วมคอมเมนต์ รายงานสภาพอากาศ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เตือนภัยพยากรณ์อากาศ สวัสดีค่ะ